สวัสดีครับผม นี่ ช่างเต่าบางปะกงครับผม เอส ที Motorsport เราจะมานำเสนอ นะครับ เครื่องจับแท่นจับหัวฉีดวัดระยะยกเป็นของ ที เอ็น ที Common Rail ก็ เป็นเกรดที่ได้มาตรฐานแล้วก็แข็งแรงที่สุดนะครับ แน่นมากนะครับ แล้วก็ที่โฟกัสมาตัวนี้กันเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นตัว ประกอบหัวฉีดนะครับ ประกอบหัวฉีดบอสนะครับ ผมจะไม่ให้ดูข้างใน แล้วก็โฟกัสตัวนี้เป็นแท่นเจีย ตัวแก้ววาล์วนะครับ แท่นเจียตัวแก้ววาล์วได้มาตรฐานที่ดีนะครับ แล้วก็ฝาปั๊ม นะครับ ใบ ใบเจียนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ที่กำลังเป็นที่ ใช้กันอยู่ก็เป็นบล็อกนะครับบล็อกขัน regulator ของปั๊มนะครับ ที่เราต้องใช้กันไอ้ตัวตัวนี้เมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วนะ ก็คือเป็นตัว ประกอบหัวฉีดบอส ประกอบหัวฉีดบอสนะครับ อธิบายไปใหม่อีกที ตัวนี้เป็นตัวขัน head ฝาปั๊มนะครับ ฝาปั๊มที่ว่าแน่นๆ ผมจะมีวิธีการการคลายให้ด้วยนะครับ ว่าคลายยังไงไม่ให้ไม่ให้บล็อกขาด แล้วก็ไม่ให้ไม่ให้รูด ไม่ให้น็อตรูด ให้ถอดได้ง่าย ๆนะครับ ผมก็จะมี หลายแบบนะครับ ก็มีไอตัวที่ถอด regulator ก็มีแบบเหลี่ยม แบบสี่เหลี่ยมและสองเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ทำ หัวฉีดเปียโซนะครับ หัวฉีดเปียโซพวก พวกเอ่อ พวกเปียโซทั้งหลายอะที่มันเป็นแท่งไฮดรอลิกอะนะครับ ตัวนี้เอาไว้กดนะครับ ก็มีหลายตัวอยู่ครับ ตัวนี้ก็แท่นวัดระยะยกนะครับ ก็มีเจ้าของ แล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นเพจสำหรับเจียแก้ววาล์วสำหรับใส่กับแท่นรุ่นนี้ ใครซื้อแท่นรุ่นนี้มาก็เอามาใช้ได้นะครับ นะครับ แล้วก็มีตัวจับหัวฉีดนะครับ ตัวจับหัวฉีดเป็นพวกเดนโซ่นะครับ ตัวนี้ก็ที่จับ ที่ทำหัวฉีดเปียโซนะครับ พวกวีโก้ ที ดี นะครับ แท่นก็ยังมีอยู่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามานะครับ อันนี้ที่หนึ่งดันราง open นะครับ ของที่หนึ่งชนะเลิศนะครับ ที่หนึ่ง นะครับ ชนะเลิศให้ดู โอเค ประมาณนี้นะครับ นึกถึงช่างเต่าบางปะกงได้เลยครับ งานของคุณภาพ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ของเราเน้นคุณภาพอย่างเดียวนะครับ งานต้องออกเหล็กคุณภาพต้องดีนะครับ เราไม่ต้องไปเอ่ยถึงของใครว่าดีไม่ดี เอาแค่ของเราพอใจพอ ตัวนี้เป็นเฟือง เฟืองสไลด์ของวีโก้ เค ดี ตระกูล เค ดี นะครับ ท่านใดต้องการสนใจทักมาได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงไม่แพงนะครับ พวกราคาต้องทักมานะครับ ผมแจ้งมาในนี้ไม่ได้ นะครับ ท่านใดสนใจก็นะครับ ทักมาทักมาทักมานะครับ โอเค สวัสดีครับผม จบข่าวช่างเต่าบางปะกงรายงานครับ